สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงกล้องวงจรปิดที่เป็นกล้องในระบบ network กล้อง network คืออะไรนะครับ ก็คือกล้องที่เชื่อมต่อผ่านระบบ Wi-Fi หรือว่าระบบสายแลนในบ้านนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีหลายเกรดนะครับ อย่างเช่นแบบ Home Use เลยเนี่ยก็จะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แล้วก็อาจจะบันทึกขึ้นคลาวด์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกรดที่โปรขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ NVR เพื่อบันทึกแยกภายนอกตัวมันได้ การเชื่อมต่อกับ NVR เนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าโดนขโมยตัวกล้องไปด้วยเนี่ยตัวไฟล์ก็ยังอยู่นะครับ ถ้าเราเก็บ NVR ไว้ในที่ปลอดภัย หรือว่าถ้าเรามีกล้องหลายตัวเนี่ยเราก็สามารถดูภาพแล้วก็บริหารจัดการตัวกล้องได้ผ่านตัว NVR ตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไป setting ในแต่ละกล้องแต่ละตัว ซึ่งวันนี้ผมก็ได้กล้อง network ที่เป็นของ Dahua มาลองนะครับ Dahua เนี่ยถ้าใครเคยจะติดกล้องวงจรปิดนะครับ น่าจะคุ้นเคยแบรนด์นี้เป็นอย่างดี ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะทำกล้องวงจรปิดที่เป็น commercial นะครับในห้างร้านใหญ่ๆนะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ใช้ตามบ้านอยากจะไปซื้อมาติดเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้ทางด้าน network หรือว่าด้าน IT หน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะ config ยากนิดนึง แต่ว่าวันนี้ครับ Dahua เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวกล้องวงจรปิดที่เป็น network ในซีรีส์ใหม่ขึ้นมา ที่สามารถ setup แล้วก็ใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีความรู้ด้านการวางระบบ network หรือว่าการเดินสายเนี่ยก็สามารถ setup ได้ง่าย ๆ เลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ โอเคสำหรับซีรีส์ใหม่ของ Dahua ที่แบบว่าเหมาะสำหรับ Home Use นะครับใช้งานง่ายๆเนี่ยก็จะชื่อซีรีส์ว่าเป็นซีรีส์ Hero นะครับก็กล้องที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Hero A1 นะครับสามารถบันทึกได้ทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเนี่ยก็คือบันทึกลง Micro SD card ในตัวมันเอง ก็คือเราสามารถบันทึกแบบ stand alone ได้นะครับ ไม่ต้องต่อ NVR ก็สามารถใช้งานได้ หรือว่าวิธีที่2นะครับก็คือบันทึกผ่านตัว NVR หรือว่าตัวบันทึกแยกภายนอก แล้วก็วิธีที่3นะครับก็คือบันทึกลงคลาวด์แต่ว่าบันทึกลงคลาวด์เนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้นะ ทาง Dahua ก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะมีฟีเจอร์คลาวด์เร็วๆนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็แนะนำว่าวิธีที่บันทึกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือลง NVR นะครับสำหรับตัวกล้องวงจรปิด network Dahua Hero A1 ตัวนี้นะครับก็เป็นกล้องวงจรปิดสำหรับใช้ในบ้านใช้ในอาคารใช้ในออฟฟิศนะครับก็ตัวเลนส์เนี่ยก็สามารถก้มเงยได้นะครับแล้วก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวไฟ LED แสดงสถานะ ตัวหลอดอินฟราเรดตัวเลนส์กล้อง แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับสำหรับพูดคุย 2 ทางสำหรับตัวกล้องของ Dahua A1 เนี่ยก็จะมี 2 รุ่นย่อยนะครับที่ขายในประเทศไทย ก็จะมีรุ่นที่เป็น 3 เมกะพิกเซลกับ 5 เมกะพิกเซล ความคมชัดก็จะต่างกันหน่อยนะครับ ตอนซื้อเนี่ยก็แนะนำให้ดูตรง model number ให้ดีๆก่อนนะครับก่อนสั่ง แล้วก็ด้านใต้ตัวเลนส์กล้องเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับใส่ micro SD card ตัวนี้รองรับการ์ดสูงสุดถึง 256 กิก แล้วก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ แล้วก็สำหรับด้านหลังนะครับก็จะมีลำโพง พอร์ตแลนแล้วก็พอร์ต micro USB สำหรับจ่ายไฟเข้าในตัวกล้อง พอร์ตแลนตัวนี้เนี่ยไม่ได้รองรับ PoE หรือว่า Power over Ethernet นะครับ ต้องต่อไฟผ่านตัว micro USB เท่านั้น ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีตัวยึด plate สำหรับติดตั้งกับฝ้ากับเพดานได้นะครับ นอกจากนั้นอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาด้วยก็จะมีสาย Micro USB ยาว 2 เมตร อะแดปเตอร์ USB 5 โวลต์ ตัวพุกสกรูแล้วก็ตัว plate สำหรับการติดตั้งเข้ากับตัวฝ้าเพดาน แล้วเขาก็จะมี template สำหรับการเจาะมาให้ด้วย แล้วก็จะเป็นพวกคู่มือการติดตั้งแล้วก็เอกสารต่างๆครับ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองทดสอบแล้วก็ใช้งานกันนะครับสำหรับตัว Dahua Hero Series เนี่ยก็จะใช้แอปพลิเคชันตัวเดียวกับตัว Dahua ที่เป็นNVR ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DMSS หลังจากโหลดมาแล้วเนี่ยก็ทำการใส่ micro SD card เข้ากับตัวกล้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายแลนเข้าตัวกล้อง แล้วก็ต่อไฟที่เป็น micro USB ไปนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยในแอปก็ทำการสแกน QR code นะครับที่อยู่ด้านใต้ตัวกล้อง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ทำการตั้งค่าชื่อของตัวกล้อง username แล้วก็ password ของตัวกล้อง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถผูกตัวกล้องเข้ากับ Account ของแอป DMSS ได้แล้วครับ ซึ่งสำหรับการติดตั้งเนี่ยผมก็แนะนำวิธีการติดตั้งด้วยสายแลนมากกว่า Wi-Fi นะครับ เพราะว่ามันจะได้สัญญาณที่เสถียรกว่า แล้วก็มันจะไม่ต้องมาแย่ง bandwidth ของตัว Wi-Fi เราด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่สะดวกต่อสายแลนจริงๆเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi ได้เช่นกัน ก็สำหรับวิธีการเชื่อมต่อกล้องเข้ากับ Wi-Fi นะครับ ก็คือทำเหมือนกันเลยก็คือสแกนตัว QR code ด้านล่างของตัวกล้อง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาโทรศัพท์มือถือไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ตัวกล้องมันปล่อยออกมา แล้วก็ทำการ config ชื่อของตัวกล้อง username password ให้เรียบร้อยนะครับเหมือนกัน เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวกล้องก็จะต่อกับ Wi-Fi เรียบร้อย ก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ วิธีการผูกตัวกล้อง Dahua Hero เนี่ยเข้ากับแอปพลิเคชัน DMSS ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวสเปคของกล้อง Dahua Hero A1 ตัวนี้กันครับ ก็สำหรับความละเอียดเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้จะมี 2 รุ่นย่อยนะครับ ตัวที่เป็น 3 เมกะพิกเซลกับ 5 เมกะพิกเซล คือถ้าใช้ตามบ้านทั่วไปเนี่ยผมว่า 3 เมกะพิกเซลก็เหลือเฟือนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบชัดสุดๆ เป็นแบบ 2K เนี่ยก็ไปรุ่นที่เป็น 5 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็การถ่ายกลางคืนเนี่ยตัวกล้องก็จะมีหลอดอินฟราเรดนะครับที่จะช่วยส่องสว่างยามกลางคืนได้ ก็สำหรับการใช้งานในบ้านเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถมองเห็นในห้องได้แบบสบายๆครับ แล้วก็การบีบอัดไฟล์ของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น H265 นะครับ ก็คือเขาจะมีการบีบอัดไฟล์ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ไฟล์ก็จะไม่ใหญ่มาก สามารถบันทึกได้ทีหนึ่งหลาย ๆ วันนะครับ ก่อนที่ตัว Memory Card เนี่ยจะโดนวนทับสำหรับไฟล์ที่บันทึกได้ของกล้องตัวนี้นะครับ ถ้าเอาตัว Micro SD card เนี่ยมาเปิดที่คอม จะเห็นเป็นนามสกุล .dav นะครับ ก็คือไม่สามารถเปิดได้ด้วยโปรแกรมทั่วไป ต้องใช้เป็นโปรแกรมของทาง Dahua ในการเปิดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟล์ที่เขาบีบอัดมาพิเศษนะครับ ที่ขนาดไฟล์เนี่ยค่อนข้างเล็กเลย ขนาดไฟล์เฉลี่ยนะครับของรุ่นที่เป็น 3 เมกะพิกเซลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7 เมกะไบต์ต่อ 1 นาที ไฟล์เล็กมากเลยนะครับ ซึ่งพอเวลาคำนวณออกมาเป็นเวลาที่บันทึกได้แบบคร่าวๆนะครับ ขนาด micro SD card 64 กิกเนี่ยบันทึกได้ประมาณ 6 วัน 128 กิกบันทึกได้ประมาณ 12 วัน แล้วก็ 256 กิกเนี่ยบันทึกได้ประมาณ 25 วันนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์ในแอปพลิเคชัน DMSS นะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้างบนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้อง Hero A1 ที่เมื่อกี้เพิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างผมเนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของ NVR นะครับที่บ้านผมใช้ ก็มาดูที่ตัว A1 กันก่อนนะ เดี๋ยวเรื่องการเพิ่ม NVR เนี่ยเดี๋ยวผมพูดทีหลัง ที่เห็นเป็นตัวสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็คือ privacy mode หรือว่าโหมดส่วนตัว พอเปิดแล้วเนี่ย ตัวกล้องมันก็จะหันเลนส์ลงนะครับ ก็คือไม่ให้มีการบันทึกแหละ แต่ว่าเพื่อเป็นความชัวร์นะครับ ก็คือหันกล้องลงไปข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้เผื่อใครต้องการความเป็นส่วนตัวตอนอยู่บ้านนะครับ ไม่อยากให้ตัวกล้องมันทำงานก็สามารถเปิดตัว privacy mode ไว้ได้ พอกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นภาพ preview ซึ่งก็โหลดค่อนข้างเร็วนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะดู preview เนี่ยความละเอียดเป็นแบบไหน ถ้าอยากได้เร็วเนี่ยมันก็จะเป็นความละเอียดแบบ standard นะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ชัดๆเนี่ยก็โหลดเป็นภาพเต็มมันก็จะชัด แต่ว่ามันก็อาจจะกิน bandwidth กินอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ต่างจากกล้อง IP สมัยก่อนนะครับ ก็คือตัวกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถดูออนไลน์แบบดูผ่าน 4G หรือว่าดูผ่านอินเทอร์เน็ตภายนอกได้ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น 5G แล้ว แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าใหม่ ก็ยังสามารถดูภาพสดได้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเขาก็มีระบบ P2P ของเขานะครับ ที่สามารถทำให้เชื่อมต่อกับตัวกล้องได้ ไม่ต้อง forward port เหมือนสมัยก่อนแล้ว แล้วก็สามารถกด pause หรือว่าแช่ภาพไว้ได้นะครับ มันก็จะค้างแบบนี้ แล้วก็สามารถฟังเสียงสดจากกล้องได้ แล้วก็สามารถคุยโต้ตอบกับตัวกล้องได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงตัวอย่างกันดู
อันนี้ก็เป็นเสียงที่ออกมาจากลำโพงของตัวกล้อง Dahua Hero A1 นะครับ Hello Test Hello Test 1 2 3 ได้ยินชัดไหมเอ่ย
และนี่ก็จะเป็นเสียงที่บันทึกได้จากตัวไมโครโฟนของตัวกล้องวงจรปิด Dahua Hero A1 นะครับ เสียงก็จะวิ่งผ่านตัวไมโครโฟนของตัวกล้อง แล้วก็วิ่งมาผ่านโทรศัพท์ Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 ได้ยินชัดไหมครับ โอเค ก็สำหรับไมค์แล้วก็ลำโพงของตัวนี้เนี่ยผมว่าเสียงค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็จะมีการบันทึกวิดีโอเนี่ยเก็บไว้ในโทรศัพท์แบบตอนนั้นได้เลยนะครับ ก็กด start recording ตรงนี้ พอหยุดก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อเซฟ แล้วก็สามารถ snapshot เป็นภาพนิ่งเก็บไว้ได้เช่นกัน และสำหรับการควบคุมกล้องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถคุมหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ไปได้ 360 องศาตามปกติเลย แล้วก็สามารถเงยขึ้นแล้วก็ก้มลงได้ ซึ่งการหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างไวนะ บางตัวคือแบบหมุนช้ามากแต่ตัวนี้แบบ เร็วได้ดังใจมาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีระบบจำตำแหน่งนะครับ ว่าเราจะตั้งให้มันหันไปทางไหนบ้าง ต้องมาหมุนเอาเองนะครับ แล้วก็เราสามารถกดเพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยมันเล่นเป็นเสียงไซเรนได้ ก็เดี๋ยวมาลองดู มันก็จะเตือนนะครับว่าเสียงดังมากแน่ใจเหรอมาลองดูครับ ก็ดังในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ดังมาก ในชั้นเดียวกันเนี่ยพอได้ยินอยู่ แต่ถ้าแบบข้ามชั้นเนี่ยไม่ได้ยินแล้ว หรือว่าจะดังจนแบบข้างบ้านได้ยินเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าเราสามารถกดดูไฟล์วิดีโอย้อนหลังได้ การดูก็จะเป็นระบบไทม์ไลน์แบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปที่ช่วงเวลาที่เราต้องการแล้วก็สามารถดูได้ อันนี้คือผมยังไม่ได้ต่อกับ NVR นะครับ ก็คือเปิดดูจากตัว micro SD card ที่อยู่ในกล้องเลย ก็โหลดค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าในส่วนที่เป็นไทม์ไลน์ตรงนี้มันไม่ได้บอกนะครับว่าช่วงไหนบ้างที่มันเจอคนหรือว่าเจอการเคลื่อนไหว ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันน่าจะมีไฮไลท์บอกหน่อยนะครับว่าตอนไหนที่มันเจออะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ผมก็ตั้งฟิลเตอร์ไว้เป็น all แล้วนะครับ มันก็ไม่มีแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวก alarm log ต่างๆนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะจับเหตุการณ์ได้ทั้งหมด 3 ประเภทนะ ก็คือเมื่อเจอการเคลื่อนไหว แล้วก็เมื่อเจอเสียงดัง แล้วก็เมื่อเจอคนนะครับ มันก็จะบันทึกเก็บไว้ แล้วก็ถ้าตัวกล้องมันจับเหตุการณ์ได้เนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่แอปในโทรศัพท์เช่นกันนะครับ ซึ่ง alarm พวกนี้ก็สามารถตั้งค่าเปิดปิดได้ แล้วก็เลือกเอาได้นะครับ ว่าเราจะให้มันแจ้งเตือนอะไรบ้าง ก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของ push notification แล้วก็พวก alarm ต่างๆ ว่าเราจะเปิดปิดการ alarm หรือเปล่า เช่นถ้ามีคนหรือว่ามีการเคลื่อนไหวเนี่ย ตัวกล้องมันก็จะเล่นเป็นเสียง alarm นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ auto tracking ตรงนี้เมื่อเปิดนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะหมุนตัวเลนส์เนี่ยตามคนนะครับ ถ้าที่ผมลองกับกล้องตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะจับคนนะครับ แล้วพอคนเนี่ยอยู่นิ่ง 5 วิหรือว่าเป้าหมายได้หายไปเนี่ย ตัวกล้องมันก็จะหมุนเลนส์กลับมาที่ตำแหน่งเดิมที่เราเคยตั้งไว้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเป็นโซนได้เช่นกันนะว่าเราจะเอาตรงไหนบ้างที่ให้มันตรวจจับการเคลื่อนไหว ตรงนี้เราก็สามารถเลือกบริเวณได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันตรวจจับการเคลื่อนไหวในบริเวณไหนบ้าง ผมก็ไฮไลท์ไปได้เลย ต่อไปก็จะมีการเปิดปิดการบันทึกเสียง การเปิดปิดฟังก์ชัน Wide Dynamic Range ตรงนี้ก็สำหรับใครที่แบบต้องถ่ายย้อนแสงนะครับ ก็มาเปิดฟังก์ชันนี้ไว้ แต่ถ้าเปิดเนี่ยความสวยงามของสีของภาพเนี่ยอาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องดันแสงในส่วนที่มืดเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีการตั้งค่าความดังของลำโพง การเปิดปิดไฟ LED ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็เปิดปิดได้เช่นกัน แล้วก็ Image Flip นะครับสำหรับใครที่แบบติดตั้งตัวกล้องจากเพดานนะครับกับหัวแบบนี้ ก็มาเปิด Image Flip มันก็จะกลับด้านภาพให้ ก็หมดแล้วครับการตั้งค่าหลักๆ กล้องตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ
ต่อไปก็เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อตัวกล้องDahua Hero A1 เนี่ยไปที่ตัวบันทึกภายนอกหรือว่า NVR นะครับ เดี๋ยวผมขอเกริ่นคร่าวๆแล้วกันสำหรับคนที่แบบไม่เคยใช้ NVR มาก่อนแล้วอยากรู้ว่า NVR เนี่ยมันทำงานยังไงใช้งานยังไงนะครับ ก็คือ NVR เนี่ยมันจะเป็นเครื่องบันทึกแยกภายนอกเนี่ยแหละ ก็คือเราสามารถเอาสายแลนเนี่ยไปเสียบกับตัวเราเตอร์แล้วก็เสียบมาที่ตัว NVR ได้เลย แล้วตัวกล้องวงจรปิดต่างๆ ที่เราจะใช้ในบ้านนะครับที่เป็น network เนี่ยเราก็เชื่อมต่อให้มันอยู่ในระบบ Wi-Fi ระบบ LAN ตัวเดียวกันนะครับพอทั้งตัวกล้องแล้วก็ NVR มันอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตระบบเครือข่ายเดียวกันแล้วเนี่ยมันก็สามารถส่งข้อมูลไปบันทึกที่ตัว NVR ได้นะครับ แล้วก็ตัว NVR เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บในการจัดการแล้วก็ดูตัวกล้องมุมมองต่างๆ ในบ้านได้
หรือว่าถ้าใครจะใช้ในร้านแล้วแบบอยากให้มันต่อจอออกใหญ่ๆนะครับ ต่อกล้องแล้วก็ดูมุมมองของกล้องแต่ละกล้องแบบขึ้นจอเนี่ย ก็สามารถต่อสาย HDMI ไปแล้วก็ต่อภาพขึ้นจอภาพได้เหมือนกันสำหรับ NVR ที่ผมใช้นะครับ ผมก็ใช้เป็น NVR ของตัว Dahua เนี่ยแหละ ตัวนี้ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้จริงในบ้านมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว ตัวนี้น่าจะเลิกขายไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังใช้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ อยู่ที่ประมาณ 2-3 พัน คุณก็สามารถบันทึกกล้องได้ถึง 8 ตัวแล้ว ตรงนี้ก็บอกเลยครับว่าเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้วก็คุ้มค่ามากๆ โอเค ก็สมมุติว่าคุณได้ทำการ config ตัว NVR พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ตัวหน้าจัดการของตัว NVR แล้วก็กดสแกนกล้องในเครือข่ายได้ แล้วก็จะเห็นตัวกล้องที่เป็น Dahua Hero A1 เนี่ยขึ้นมานะครับในหน้าที่มันสแกนได้ เสร็จแล้วก็ทำการแก้ไขตัว username แล้วก็ password ของตัวกล้อง ให้ตรงกับที่เราตั้งไว้ในตอนแรกในแอปพลิเคชันนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยตัว NVR มันก็จะทำการบันทึกภาพจากตัวกล้องตัวนี้ ลงตัว hard disk เก็บไว้ในตัว NVR แล้วครับอ๋อแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมขอเสริมนิดนึงนะครับว่าตัว IP address ของตัวกล้องที่ใช้เนี่ยควรจะ fix ไว้นะครับ ก็คือไป fix IP ที่ตัวเราเตอร์ที่เราใช้งานว่า IP address ของตัวนี้เนี่ยห้ามไปเปลี่ยนมันนะครับ เพราะว่าถ้าตัว NVR เนี่ยมันหาตัวกล้องไม่เจอเนี่ยมันก็จะไม่สามารถบันทึกได้นะครับ ส่วนสำหรับ NVR ที่ใช้เนี่ยถามว่าจำเป็นที่จะต้องใช้กับ NVR ของทาง Dahua อย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่จำเป็นครับ คือกล้องวงจรปิดที่เป็นระบบ Semi Pro หรือว่า Pro ขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะใช้เป็นโปรโตคอล standard ที่เรียกว่า ONVIF นะครับในการเชื่อมต่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถเชื่อมต่อได้กับ NVR ทุกยี่ห้อนะครับที่รองรับมาตรฐาน ONVIF แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า NVR แต่ละยี่ห้อเนี่ยอาจจะรองรับฟีเจอร์ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากจะ make sure ว่ามันใช้งานได้ 100%เนี่ยก็ใช้คู่กับ NVR ของทาง Dahua แล้วก็พอมันรองรับ ONVIF เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อไปที่แพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นถ้าใครอยากจะเอาตัวกล้องนี้ไปแสดงผลเชื่อมต่อกับ Home Assistant เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกัน แล้วก็จะมีข้อมูลที่เป็น motion sensor หรือว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยส่งเข้ามาที่ Home Assistant ด้วย ใครที่เป็นสาย Home Automation Home Assistant เนี่ยก็แนะนำเลยครับ โอเค สุดท้ายนี้เดี๋ยวก็มาสรุปกันนะครับว่ากล้อง Dahua Hero Series เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะใช้กล้องวงจรปิดในระดับ Semi Pro นะครับอาจจะยังไม่ต้องมีตัว NVR สำหรับบันทึกในตอนนี้ก็ได้ เผื่อว่าอัปเกรดระบบในบ้านมีกล้องหลายตัวแล้วอยากให้มีตัวบันทึกกลางเนี่ย ถ้าซื้อตัวนี้มาใช้เนี่ยก็สามารถ plan ล่วงหน้าไว้ได้ครับว่ามันสามารถใช้กับ NVR ได้แน่ๆ หรือว่าคนที่อยากได้กล้องวงจรปิดที่รองรับมาตรฐาน ONVIF มาใช้งานกับ NVR ที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถซื้อตัวนี้มาใช้งานได้เช่นกัน ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคำบรรยายข้างล่างนะครับ ก็สามารถลองไปกดดูได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ